Giff News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมการุณชางประยูนครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยครับ ในรายการ Giff News ครับ
ค่ะ เป็นอะไรอ่ะ
กำลังฝึก
พลังลมปราณเหรอ
อายุยืน
ทำไม ทำไมอ่ะ
เอ้า ไม่รู้เรื่องเหรอ
นั่งเฉยๆอายุยืนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ เขาบอกงี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าหายใจช้าทำให้เราอายุยืนได้มากขึ้นครับ มันมีผลการศึกษางานวิจัย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
พบว่าจังหวะของการหายใจ
ค่ะ
คล้ายๆพี่บี้จังหวะหัวใจนะฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
งงไปหมดแล้ว ฟังตามไม่ทัน
อ้าว จังหวะของการหายใจครับจากผลงานวิจัยเขาบอกว่ามีผลต่ออายุครับซึ่งพบว่าการหายใจช้าๆจะช่วยทำให้อายุของคนเราเนี่ยยาวนานมากขึ้น
ค่ะ อืม อืม
นะครับ โดยที่มีหนังสือเรื่องลมพลังแห่งการขับเคลื่อนโลกและชีวิตครับที่เขียนโดยคุณทิตินันท์ศรีสถิติครับของมูลนิธิโลกสีเขียวเขาเล่าข้อมูลในเรื่องของจังหวะหายใจว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับการหายใจของมนุษย์หนึ่งนาทีนะครับมนุษย์จะหายใจประมาณ
ค่ะ
สิบสองถึงยี่สิบ ครั้ง
อืม
นะครับในขณะที่สัตว์ประเภทต่างๆนะครับจะมีจังหวะการหายใจที่แตกต่างกันและมีสัมพันธ์กับอายุขัยของสัตว์ประเภทนั้นๆด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยที่สัตว์ครับจะมีจังหวะของการหายใจถี่นะครับซึ่งสัตว์ก็จะมีอายุอายุขัยที่สั้นกว่า
ขายสั้นกว่าเรา แปลว่าข้อมูลที่คุณได้มาเนี่ยตรงกับดิฉันค่ะ
อืมยังไงครับ
เขาบอกว่าการหายใจที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สิบ ครั้งต่อนาที ตัวเลขใกล้กันนะ สิบถึงสิบสอง
คือ หนึ่งนาทีมีหกสิบวิ
ใช่
คือนับไปสักหกวิหายใจหนึ่งครั้ง
หกวิ ก็หายใจเข้า สาม วิ หายใจออก สาม วิไง
อืมเล่าไปเรื่อยๆกำลังฝึกอายุไอฝึกอายุยืนอยู่
หลับนะ ทำอย่างเงี้ย เขาบอกว่าสาเหตุที่หายใจช้าและทำให้อายุยืน เพราะว่ามันมีผลอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
ผลที่สำคัญคือมันสามารถลดความดันได้
อ่า
อืม การหายใจเนี่ยมีผลสัมพันธ์กับเลือดที่กลับไปเลี้ยงหัวใจใหม่
ครับ อ่า
เออ มันมีการรักษาเลยนะคุณการรักษาโรคคือลดความดันด้วยการหายใจ
ครับ อืม
เออ แต่ว่าต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
เออ เขาบอกว่าการหายใจที่ถูกต้อง
ครับ
หายใจเข้าท้อง
ป่อง
อ่า หายใจออกท้อง
ป่อง
แฟบสิ
แฟบ
บางคนหายใจเข้าท้อง ท้องแฟบนะ
แฟบ อืม
บางคนเป็นเงี้ย
เออ
แล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่ก็อกอกขยายแบบนี้ผิดนะเป็นการหายใจที่ผิด
ผิด ผิดผิดเป็นหายใจที่ผิด ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับการหายใจที่ถูกต้อง ก็คือหายใจเข้าท้องป่อง
ครับ
หายใจออกท้องแฟบแล้วก็
อืม เขามีวิธีการฝึก
แล้วก็หายใจที่ช้าลง
อ่าหายใจอย่างเวลาเขาเขาเรียนร้องเพลงเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่าเวลาเขาเรียนร้องเพลงเนี่ยเขาจะมีการหายใจเข้าทางจมูก
ค่ะ
เป่าออกทางปากอันนี้วิธีการฝึกท้องป่องเวลาหายใจเข้าเขาเรียก
อืม อืม
air stream
อ
อ่าเป็นืเทคนิคนะฮะทำให้เขาเสียงจะมีความก้องกังวาน
มอืม แปลว่านักร้องจะอายุยืนหมด
อายุยืน
หายใจถูก
เขาถึงได้มีดีว่าดีโวกันนะคุณอ่า
เออ เขาบอกว่าการหายใจเนี่ยมันมีมันมีผลสำคัญนะคะ
อืม
เขาบอกว่ามันมีการทดลองใช่ไหมคุณอ่า
ครับ ครับ
เขาบอกว่าหายใจหนู
อืม
หนูทดลองเนี่ยค่ะมีจังหวะการหายใจมากถึง
อืม
หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ครั้งต่อนาที
นั่นแปลว่าหนูจะอายุสั้นมาก
สามปี
นั่นไง
อืม
นั่นไง
นกกระจอก
ครับ
ที่เราชอบไปปล่อยตามวัดอ่ะ
ครับ
อ๋อหายใจ เก้าสิบ ครั้งต่อนาที
นั่นไง
มีอายุเฉลี่ย สิบ ปี
นั่นไง
อืม แมว
อืม
หายใจ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อนาที
ครับ
มีอายุเฉลี่ย สิบสาม ปี
อืม
ฮะ เอ่อ สุนัข
ครับ
เมื่อกี้ที่คุณถาม สิบห้าถึงยี่สิบห้า
อืม
ครั้งต่อนาทีค่ะอายุเฉลี่ย
อืม
สิบห้า ปี
เห็นไหม
ดิฉันอยากเป็นช้าง
ทำไมครับ
ช้างหายใจ ห้าถึงหก ครั้งต่อนาที
อายุ
เจ็ดสิบ
เยอะอยู่นะ
เยอะ
อืม
เต่าเต่า
เออ เต่า เต่า เต่า
เต่ามีอายุเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบปี
เฮ้ยนานน่ะ
นานไปป้า
หายใจเท่าไหร่ครับ
สองถึงสี่ ครั้งต่อนาที
<laughs>
ไม่แต่คุณผู้ชมได้ยินอย่างนี้อยากกลั้นนะ มันกลั้นหายใจอ่ะ
ไม่ไม่ กั้นหายใจ นับนาทีแบบ หืม เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออมันไม่ได้นะ เขาบอกว่าอย่างนี้
อืม
ส่วนสัตว์น้ำอย่างวาฬน่าทึ่งที่สุดค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าหายใจหนึ่งครั้งในรอบ ยี่สิบ นาที
อันนั้นก็นานเกิน
นานไปมีอายุเฉลี่ยประมาณร้อยปี
อืม อันนั้นก็นานไปฮะ
เออเขาบอกว่าวิธีการฝึกสมาธิไงใช่ไหมทำให้หายใจช้าๆเนี่ยมันก็เลยจะเป็นการชำระจิตใจแล้วก็ทำให้อายุเรายืนขึ้น
ครับ อืม ครับจาก
อ่าการฝึกสมาธิ
จากหนังสือเล่มที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกนะคุณก็บอกว่ายิ่งหายใจเข้าออกช้าเท่าไหร่
ค่ะ
ก็มีแนวโน้มว่าทำให้อายุเรายืนมากขึ้นเท่านั้น
เออแต่ดิฉันว่ามันเกี่ยวข้องกับจิตใจด้วยนะเช่นเราหายใจช้าแต่ข้างในเนี่ยเครียด
อืม อืม
กังวล
อืม
เออมันก็ไม่ได้นะคุณเนาะมันก็ต้องสัมพันธ์กันไปนะ
ใช่ อ่ะ เอาละวันนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนครับมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อายุที่ยืนยาวนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะเหมือนปลาวาฬหรือเหมือนเต่าก็ได้ เหมือนวาฬหรือเหมือนเต่าก็ได้
เออเหมือนเหมือนวานดีกว่าน่ารัก
เอ่อวาฬหรือเต่าก็ได้แล้วแต่ก็แล้วกัน
<laughs> ค่ะ
ผมการุณชางประยุนครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.